สวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเดี๋ยววันนี้มีล้อมือ2เทิร์นเข้ามา3ชุดครับส่วนรายละเอียดแล้วก็ราคาจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูครับ เริ่มจากชุดแรกครับ GE นะครับ5รูนะครับ9ครึ่ง10ครึ่งครับเป็นล้อขอบ18ครับคู่ยาง2 5 50 R18 ด้านหน้า 9.5 ด้านหลัง 10.5 นะคู่หน้ายางคนละยี่ห้อกับคู่หลังนะก็เทิร์นมาสภาพนี้ก็ ไม่มีแตกไม่มีร้าวครับแต่ว่ามีรอยบ้างตามการใช้งานครับนะเอาไปถูกๆเลยครับนี่สภาพยางก็พอใช้งานนะครับนะ ทั้ง4เส้นดูสภาพได้เลยนะพอใช้งานนะครับซื้อล้อแถมยางนะครับนะก็ชุดนี้นะเด็ดๆเลยเอาไปเลยครับนะ เล้าๆไปเลย 5,900 บาทโอ้โหว้าวว้าวนะอีกหนึ่งชุดครับนะ E37 เหมือนกันไม่แตกไม่ดุ้งไม่ซ่อมครับแต่มีรอยเบียดบ้างตามการใช้งานนะคู่ยาง 25 50 R18 นะอันนี้จะเป็นยางเคนด้านะครับเคนด้าหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ F88 ตอง8อีกหนึ่งคู่ครับก็เป็นลายคล้ายๆกันเลยนะเป็นลายไฟนะครับนะ 9.5 10.5 5 รูขอบ18คู่ยาง50นะ ยางก็เห็นว่าพอใช้งานนะครับชุดนี้ก็ เอาไป 5,900 บาทครับสีเทากันนะอันนี้สติกเกอร์เมื่อกี้หยอดแดงนะอันนี้งานสติกเกอร์นะเดี๋ยวดูอีกชุดนี่ล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมขอบ18 Fortuner ครับ ล้อจริงๆลูกค้าเทิร์นมาแค่ล้อนะแต่วันนี้ผมจับยางเปอร์เซ็นต์ใส่ให้นะราคานี้ก็ล้อแถมยางนะครับเป็นยาง Bridgestone 255 60 R18 ยางปี 19 นะครับแต่ว่าดอกโคตรสวยเลยตอนมาถอดเนี่ยคือดอกแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยค่ะเดี๋ยวดูสภาพยางนะดอกยางโคตรเหลือๆเลยโอ้โหดูดินะทั้ง4เส้นไปเลยตากล้องดูทั้ง4เส้นเลย เส้นที่3เป็นไง1ผ่าน2ผ่าน3ผ่านเส้นที่4นะดูดอกยางดิ โอ้โหดอกยางเบลเลอร์บาร่าบอกโคตรเหลือนะดอกยางนะโคตรเหลือนะก็ชุดนี้นะ 6,900 บาทพอครับว้าวว้าวนะต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีราคานี้นะ 5,900 6,900 นะครับถ้ามีเทิร์นราคาลงอีกสมมติว่า17มาเทิร์นก็อาจจะเพิ่มอยู่ประมาณ 2-3 พันประมาณนี้อันนี้ถ้าเอาล้อเดิมมาเทิร์นก็ลูกค้าจะเพิ่มอยู่ประมาณ 2-3 พันนะดีกว่าช่างโลดีกว่าไปทิ้งนะล้อสวยๆแน่นอนครับนะเป็นล้อเดิมมาเพิ่มประมาณ 2-3 พันเนี่ยรับรองนะครับอัปเกรดรถของท่านสวยนะแล้วก็ราคาถูกด้วยครับสวยขึ้นอีกเยอะนะฝากด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ3ชุดนี้ช้าหมดระวังอดนะฝากด้วยครับสวัสดีครับผม